เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะมาสู้ในยิมสายฟ้ากับห้าสุนัขหนีนะครับหรือว่าพี่มิงนั่นเองโดยเราเนี่ยใช้คอนะครับหรือว่าทีมนะฮะเดียวกันเหมือนกันนะครับผมโดยการใช้นะฮะคอปูบอมสู้กับคอปูบอมโคเกริวสู้กับคอเกริวและอัศวินขับเคลื่อนนะครับก็สู้กับอัศวินขับเคลื่อนเดี๋ยวเรากดข้ามมาเลยฮะดูซิว่าเราจะสามารถชนะได้กี่ทีมและเราก็มาดูรีวิวกันนะครับว่าทีมที่ชนะชนะอย่างไรนั่นเองครับโอ้โหทีมแรกชนะครับท่านผู้ชมดูซิว่าจะชนะอย่างไรและมีทีมอื่นชนะอีกไหมครับเปิดมาหุ้ยชนะสองทีมว่ะท่านผู้ชมโอ้โห เกินไปหรือเปล่าเฮ้ย ทีมเหรอเฮ้ยเก้าสิบเอ็ดล้านเฮ้ยหกสิบสี่ล้านชนะเก้าสิบเอ็ดล้านครับท่านผู้ชมมามาดูกันดีกว่าครับสำหรับ แฟดฝั่งเราครับลำดาบแสงเป็น skill เปิดไปก่อนใส่ morming หนึ่งจังหวะตามต่อด้วยราชาต่อยอือหือยัดสามสี่หมัดห้าหมัดเข้าไปสิบเจ็ดล้าน damage เน้นๆต่อเนื่องกันไปครับโกลิบา ultimate skill จังหวะนี้เปิดเข้าไปโอ้โหขึ้นก่อนเข้าไปสามสิบห้าล้าน damage โอ้โหถึงกระช็อกกันเลยทีเดียวคราวนี้ขวัญยักษ์สังหารจากเมลจากอากาศเปิดไปฮะสองล้านสามแสน damage ต่อเนื่องกันไปครับจากราชาทะเลเข้าไปหนึ่งล้านสองแสน damage ใส่ตัวละครอย่างวัคซีนแมนเฮ้ยไม่ใช่ฮะ ฟีนิกแมนนะครับผม ต่อเนื่องกันไปจากโกลิบาสหมาเฝ้าบ้านแมนครับมันจะเป็น skill จังหวะนี้ยัดเข้าไปใส่โอ้โห เข้าไปสามสิบโอ้ยหกสิบกว่าล้านห้าสิบกว่าล้านนะครับใส่ตัวละครอย่างด้วงราชาต่อยตามต่อและโกลิบาสครับขึ้นลมกัดก่อนยัดเข้าไปอีกหนึ่งทีสามสิบเจ็ดล้าน damage โอ้โหติดพิษไปเลยครับหกตัวเน้นๆค่าพลังเก้าสิบกว่าล้านนะยังไม่สามารถต้านทานนะค่าพลังหกสิบสี่ล้านได้มาเหล็กจู่โจมจัดเข้าไปดึงที่ราชาติเบตกิวสวนกลับคืนมายัดเข้ามาหกสิบเก้าล้าน damage โอ้โห ราชาทะเลฝั่งผมเกือบด้องนะท่านผู้ชมเลือดเหลือกระปึ๊ดหนึ่งและต่อด้วยนะมาเหล็กจู่โจมฝั่งเราซัดเข้าไปและระเบิดหายไปเรียบร้อยครับสำหรับตัวละครอย่างด้วงต่อกันไปนะจากราชาทะเลต่อยเข้าไปหนึ่งที่อย่างไงต่อฮะฝั่งเราราชาลงไปนอนหงายเรียบร้อยฟื้นกลับคืนมาอีกหนึ่งครั้งสำหรับตัวละครอย่างด้วงและต่อยธรรมดาเข้าไปมาเหล็กจู่โจม ultimate skill ยัดไปราชาจู่โจมบ้าข้างยัดเข้าไปใส่แฟดเข้าไปยี่สิบสองล้านโอ้โหลงไปนอนกองกับพื้นเรียบร้อยฮะคุยกับล่างมะม่วงและอีกฝ่ายหายไปเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวละครอย่างด้วงเหมียวจากาศฮะขวัญยักษ์สังหารตามต่อเนื่องกันไปต่างฝ่ายต่างกันมาฮะชุบชีวิต เปิดไพ่ชูวิตชุดชีวิตรัวๆกันไปเลยทีเดียวโจมตีธรรมดามาหนึ่งครั้งจากฟีนิกแมนต่อเนื่องและต่อ มาครับเมลจากาศฟันธรรมดาธรรมดามาหนึ่งทีโกลิบาสฝั่งเราครับคือกัดก่อนสวนกลับคืนไปครับ ฝั่งนู้นนะฮะไม่มีในการเขาเรียกอะไรไม่มี ตัวบล็อกนะฮะหรือว่าลบลูกไฟนะครับทำให้เราสามารถใช้ ulti ได้ค่อนข้างดีขึ้นนะฮะเออใช้ได้มากขึ้นนั่นเองครับผม ลบไปฮะสามลูกไฟจากแฟดแล้วหมาเฝ้าบ้านแมนครับ ultimate skill ใส่ฟีนิกแมนสี่สิบสามล้าน damage เน้นๆโอ้โห ถือว่าแรงมากมากๆเลยครับ มาเลยจู่โจมสวนกลับคืนมาฮะจากคุณ morming นะฮะเออพี่มิงราชาต่อยตามไปอีกหกสิบล้าน damage เมลชากาจะรอดไหมโหระเบิดหายไปเรียบร้อย ราชาทะเลลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงอีกหนึ่งคนต่อเนื่องกันไปมาเหล็กจู่โจมและอีกฝ่ายฮะโอ้โหชุบชีวิตมาต่อเนื่องราชาทะเลซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้งครับยี่สิบสามล้าน damage ลงไป ลงไปอีกแล้วโอ้โหหลับบ่อยจริงๆนะฝั่งเราราชาทะเลต่อยตามอีกหนึ่งครั้งครับจากกลยุทธ์เลือดเย็นราชาละบำกัมปนาทครับตัวละครอย่างด้วงนะฮะซัดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง เมลจากาศครับขวานยาสังหารยัดจังปานี้โอ้โหสามสิบห้าล้าน damage แล้วฟื้นคืนชีพมาอีกสองตัวมาเรียบร้อยครับ ซอมบี้แมนโจมตีธรรมดามาหนึ่งครั้งราชาทะเลสวนกลับคืนไปครับเป็นการไล่โจมตีจากกลยุทธ์เลือดเย็น มาฟีนิกแมนครับจะทำยังไงไม่ได้มีลูกไฟฮะโจมตีธรรมดาเข้ามาครับหนึ่งล้านสองแสนเมลชากาดโอ้ยต่อเนื่องครับจากเลิศนะฮะโจมตีสุดบ้าข้างสัตว์มาหนึ่งที มาฮะต่อยโจมตีธรรมดาอีกหนึ่งรอบจากเมลชากาดราชาทะเลต่อยป้าป้าป้าโอ้โห ulti มาห้าสิบห้าล้าน damage ลงไปคุยกับลากมะม่วงอีกหนึ่งแล้ว การโจมตีธรรมดาเข้าไปหนึ่งล้านสองแสนจากโกลีบาส ต่อเนื่องกันไปครับในรอบที่สามครับมาเหล็กจู่โจมครับโอ้โหเข้าไปสาม damage ให้ตายเถอะราชาต่อยมาโอ้โหแต่ไม่มีหลบหลีกปลอดภัย damage เข้าไปห้าสิบสามล้านโอ้โหเอฟเฟกต์ไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมฝั่งเราฮะเป็นต่อมากๆนะครับผมเป็นรองอีกฝ่ายมากๆสามต่อหกครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าชนะได้นะราชาทะเลต่อยเข้ามาสี่สิบสองล้าน damage ราชายังต่อยตามอีกหนึ่งครั้งแต่หลบหลีกปลอดภัยจากหมาเฝ้าบ้านแมนครับช่วยไว้ได้ ราชาครับระบำกัมปนาตเอ้ยด้วงระบำกัมปนาตซัดเข้ามาสอง damage ราชาต่อยตามอีกหนึ่งครั้งเข้าไปสี่สิบเจ็ดล้านและเหลือหมาเฝ้าบ้านแมนกับตัวละครอย่างเมลชากาที่ยืนอยู่ได้ขวานยักษ์สังหารจังหวะนี้สี่สิบสองล้าน damage เน้นๆหายไปหนึ่งตัวสำหรับตัวละครอย่างด้วงและขวานยักษ์สังหารตามต่ออีกหนึ่งครั้งเพื่อชุบชีวิตขึ้นมาอีกสองตัวหรือเปล่าโจมตีธรรมดาไปหนึ่งครั้งชุบชีวิตขึ้นมาสองตัวราชาทะเลต่อยตามไปจากกลยุทธ์เลือดเย็นเพิ่มเลือดขึ้นมาอีกสองเม็ด gem สามเม็ด gem ลำดาบแสงจากแฟดเปิดไปสองเฮ้ยสามล้านสี่แสน ต่อเนื่องเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้โกลีบาเบส skill ซ้ำย้ำเติมเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งล้านสี่แสนโอ้โห โจมตีธรรมดาส่วนครับคืนมาจาก ฟีนิกแมนเมลจากาครับของพี่ morming ฮะโจมตีธรรมดามาหนึ่งครั้งโกลิบาครับได้เม skill สวนกับคืนไปพ่นพิษปิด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 ยี่สิบสามล้านแล้วโอ้โหขึ้นมาไม่ได้แตะหน้าจอนะครับทำให้เกิดการพักหน้าจอไปหนึ่งครั้งอย่างไรกันต่อแฟดครับฝั่งเราในรอบที่สี่ลำดาบแสงเปิดไป บึ้มลบเข้าไปสามนะฮะ damage เข้าไปสามล้านแปดแสนลบไปสามลูกไฟและเหลือเพียงสี่ตัวสุดท้ายแล้วที่ยืนอยู่ได้โกลิบัสย้ำสนามกรรมเข้าไปอีกหนึ่งทีอะไรวะย้ำสนามกรรมคืออะไรวะ <laughs> แมวจากาศโอ้โห ถ้าสุนัขหนีนะครับถูกต่อยตาม ลงไปนอนกองกับพื้นครับสำหรับด้วง โกลิบัสครับลมกดขึ้นพิษเข้าไปหนึ่งทีหนึ่งล้านสับไอ้สิบสามล้าน damage โอ้โหสะท้อนหายไปเลยเหลือแมวจากาศตัวเดียวที่นอนไอ้ที่ยืนอยู่นะครับอีกสองตัวนอนลงไปกับพื้นฝั่งเราสี่ตัวนะครับค่อนข้างได้เปรียบมากๆราชาทะเล ultimate skill เข้าไปสิบสามล้าน damage โกลิบาสครับตามต่อเนื่องครับย้ำซ้ำไม่ให้พักกันเลยทีเดียวเข้าไปเจ็ดล้านสองแสน damage ตัวเดียวเน้นๆและโอ้โหฟื้นคืนชีพกลับมาเฮ้ยฟื้นคืนชีพผมคิดว่าน่าจะฟื้นคืนชีพเกินเกินหกตัวห้าตัวแล้วนะเอาจริงๆนะ เฮ้ยกลับมาได้ไงอะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะสิบกว่าครั้งได้เลยนะครับผมสิบกว่าตัวป่ะผมไม่มั่นใจนะเดี๋ยวผมอาจจะลองนับย้อนกลับไปหนึ่งทีให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับผมว่าฟื้นคืนชีพไปกี่ตัวขวานยักษ์สังหารที่เบส skill เปิดไปแล้วฟื้นคืนชีพขึ้นมาสองตัวฟีนิกแมนและม้าเหล็กจู่โจม skill เซิร์เข้ามาหกล้านสี่แสน damage สะท้อน damage หายไปเรียบร้อยครับและลมกดจังหวะนี้ใส่ฟีนิกแมนจะปิดฉากเลยไหมและเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหปิดฉากไปนั่นเองครับ มาดูกันต่อครับสำหรับสนามที่หนึ่งเราชนะได้อย่างไรฮะ การต่อสู้ในครั้งนี้ครับศึกปู่บอมขอปู่บอมปะทะขอปู่บอมด้วยกัน โซนิกของห้าสุนัขหนีครับได้เปิดก่อนโซนิกฝั่งซิง ultimate skill ใส่โอ้โหเข้ามาสิบสองล้าน damage ใส่ตัวละครอย่างด้วงแยบเข้ามาหนึ่งจักรพรรดิโลแหกโอ้โหซัดเข้ามาอีก แปดหมื่น กว่าระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลสวนกลับคืนไปบ้างครับแต่โลอึดมากๆครับระบำกัมมานาจากด้วงครับเข้าไปสามล้านห้าแสน damage โซนิกฝั่งซิงเอา ultimate skill ยัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างปูบอมหยงฮะโจมตีพริบตาสวนกลับคืนมาฮะสี่ล้านสามแสนเฮ้ยสี่แสนสามหมื่นโซนิกฝั่งซิงเงาตามต่ออีกหนึ่งครั้งสามล้านห้าแสนโอ้โหเป็นกลยุทธ์เลือดเย็นทั้งนั้นอยู่สุยกันไซเคนครับเปิดมาฮะโอ้โหสายน้ำทลายหินของตัวละครอย่างปูบอมหายไปเรียบร้อยครับโซนิกฝั่งเราและตามต่อเนื่องโอ้โหจากปูบอมแล้วก็ปูแฟง combo กันอย่างต่อเนื่องแย่ไปแย่มาครับกระบองเหล็กลงไปนอนกองกับพื้นระบำกัมมานาสวนกลับคืนไปสี่ล้านหนึ่งแสนใส่ปูซิลเวอร์แฟงระเบิดชี้บ่าบอมมาจังหวะนี้สิบสามล้าน damage โลหายไปเรียบร้อยครับฝั่งเราโอ้โหหายไปเยอะมากๆครับและกะ ถูกยัดเข้าไปเลยดีสี่ล้านหกแสน damage จากระบำกัมปนาใส่ตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กและ ultimate skill ต่อเนื่องกันไปครับสี่ล้านห้าแสน damage แยบธรรมดาหนึ่งครั้งแยบธรรมดาสองครั้งติดไม่ย่อท้อไป กระบองเหล็กครับฟื้นคืนชีพมาแล้วก็หมุนซัดเข้าไปหกล้านห้าแสน damage กระบองเหล็กยังปั่นตามต่ออีกหนึ่งครั้งครับหนึ่งล้านแปด หมุนต่อเนื่องกันไปครับเข้าไปหกล้านหนึ่งแสนแย่หนึ่งครั้งติดมายอทอนะฮะจากทักษะนั่นเองครับของตัวละครอย่างทัตสึมากิโจมตีธรรมดาหนึ่งครั้งบอมไม่มีลูกไฟแล้วแยบเข้ามาหนึ่งครั้งจากชีบาหนึ่งล้านสามแสนซัดเข้ามาหนึ่งทีเจ็ดแสนแปดหมื่นตัวละครนะฮะโหโบลอสเกือบไม่รอดครับท่านผู้ชม ชิบะบอมสวนกลับขึ้นไปแย้ไปหนึ่งครั้งหกแสน damage สองครั้งเข้าไปอีก เก้าแสนหกหมื่น ลงไปนอนกองเรียบร้อยครับสำหรับทัตสึบุกิโจมตีธรรมดาไปฮะต่อยเข้าไปสองหมัดเน้นๆจากโบรอสแยบเข้าไปสองทีจากชิบะยุงแดงไล่โจมตีมาสองล้านสองแสน damage แยบหนึ่งครั้งโอ้โหแล้วลงไปนอนกับพื้นแยบเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเข้าไปแปดแสนกว่าปู่บอมครับโจมตีธรรมดาเพื่อลดนะฮะอัตราการฮิวของยุงลงแยบไปหนึ่งครั้งแยบไปสองครั้งจากชิบะ ต่อเนื่องกันไปครับโซนิกเตรียมตัวฝังสีเงาโล่ทุกคนกลับมาเหมือนเดิมแล้วห้าสูนักหนีเปิดมาครับ ultimate skill จากปูบอม โซนิกฝังสีเงามาอือหือเก้าแสนกว่า แล้วโอ้โหโล่หายหมดเลยครับท่านผู้ชมแค่ปู่บอม ultimate skill ทีเดียวโอ้โหจะแรงไปไหนตอนนี้นะครับเป็นการต่อสู้แบบสามต่อสามแล้วระเบิดปืนใหญ่ถล่มจักรวาลสวนกลับคืนมาห้าล้านสี่แสน damage ระบำกัมมานายังต่อยตามต่ออีกหนึ่งครั้งครับก็ไปสองล้านสองแสน อยู่ซุยกันใส่เกณฑ์ ultimate skill สวนกลับคืนมาครับโอ้โหมาใส่น้ำทลายหินเข้ามาสิบห้าล้าน damage ถือว่าแรงมากๆครับปั้นได้โหดเหี้ยมอำมหิตสุดๆแย่มาหนึ่งครั้งแย่มาสองครั้ง damage ไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าตัวละครนะฮะไม่ได้รับ damage ตายไปแล้วนั่นเองระบำกัมนาเปิดไปสามล้านห้าแสนแล้วย้ำตามต่ออีกหนึ่งครั้งบ้าม ติดไม้ยอท้อหรือเปล่านี่ทำไม damage มันไม่เข้าเลยแล้วก็ต่อยเข้าไปปิดฉากไปหรือเปล่าเข้าไปสอง damage หลบหลีกปลอดภัยไว้ใจปู่บอมนะฮะโอ้โหหมัดสายน้ำนะช่วยให้หลั่งไหลไปนะครับ damage แทบไม่เข้าและเรียบร้อยฮะถูกกระบองเหล็กปาดหน้าไปนั่นเองครับผมนี่นะฮะก็เป็นการต่อสู้อย่างเมามันครับในรอบนี้นั่นเองครับจากสามรอบเราชนะไปเลยสอง